มา มามามา มามามาเร็ว เร็ว มาหาแม่ มาหาแม่เร็ว มาหาแม่เร็วมาหาแม่เดี๋ยวมาดูสัตว์โลก Giraffe Deer กวาง Elephant ช้าง Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลาย Koala Koala จิงโจ้ Kangaroo จิงโจ้ อูฐ Camel อูฐ Camel Gorilla Gorilla เสือดำ Panther Panther ลิง Monkey Monkey สิงโต Lion Lion สิงโต ม้า Horse Horse ม้า เสือ Tiger Tiger แรด แรด Rhinoceros แรด Hippo Hippopotamus Hippopotamus อะไรนะหมีแพนด้า Panda Panda หมี Bear Bear หมาป่า Wolf Wolf สุนัขจิ้งจอก Fox Fox สุนัขจิ้งจอก เต่า Tortoise เต่า Tortoise งู Snake งู Snake Crocodile Crocodile จระเข้ คางคก คางคก Toad Toad กบ Frog กบ Frog อึ่งอ่าง Bullfrog อึ่งอ่าง Bullfrog หยอหยอหยอ อ่ะไม่เรียนละมากินมัมเนาะ ไม่เรียนละมากินมัมมัมเนาะนึกจับจับอะจิว จิว ปูไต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 ติ๊กติ๊กติ๊ก ปูไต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 ติ๊กติ๊กติ๊กปูไตปูไตปูไตติ๊ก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  มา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  บูบูบูปั๊บ บูบูบูปั๊บ บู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 ปั๊บ โอ้ยโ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 ย โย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  อ่ะจับเอา อืม ตูดหมึก ตูดหมึก ปูไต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 ติ๊ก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  ปูไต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 ติ๊ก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  ปูไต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  ไปละ ไปละแลบลิ้นให้ใครอะ แลบลิ้นให้ใคร โอ้อยู่ แลบลิ้นให้ใครอ่ะปูไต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 ติ๊กติ๊กติ๊กปูไตติ๊ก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  ปูไตปูไตปูไตติ๊ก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  ปู ตูดหมึก ตูดหมึกตูดหมึกตูดหมึก ปูไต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  ปูไต จะเอ๋เร็วจะเอ๋จะเอ๋ใส่กล้องจะเอ๋ ฮะ หืม